สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบจะมาแชร์เทคนิคที่โบเปลี่ยนที่นอนเก่าให้ใหม่โดยใช้ budget แค่พันกว่าบาทนะคะต้องบอกว่าที่นอนคือฟูกนะฟูกนิ่มๆนะไม่ใช่หมายถึงเตียงข้างล่างนะคะที่บ้านบ้านปัจจุบันของโบอะที่นอนโบมันเป็นที่นอนที่อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีละแล้วคือมันมันใช้มานานจนมันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วนึกออกปะมันจะเป็นแอ่งลงไปอะแล้วคือโบอ่ะก็อยากได้ที่นอนใหม่แต่ประเด็นคืออีกประมาณหนึ่งปีโบก็จะย้ายไปที่บ้านหลังใหม่แล้วโบก็เลยยังไม่อยากแบบซื้อที่นอนใหม่มาตอนนี้ไงโบก็เลยไปหาวิธีมาจนค้นพบว่ามันมีวิธีที่เราจะเปลี่ยนฟูกที่นอนเก่าของเราอ่ะให้เหมือนใหม่เลยผิวสัมผัสการนอนอะไรเหมือนใหม่เลยโดยใช้ budget แค่แบบ ไม่เยอะเลยก็คืออาพันกว่าบาทก็เปลี่ยนได้แล้วต้องพูดอย่างนี้ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยมันคือการใช้เจ้าตัวนี้แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะโบต้องหาผู้ช่วย แม่หยุดเมาส์มาช่วยก่อน
ฉันมาแล้ว
ขอผู้จัดการมาช่วยในการ
ก็คือให้กูเป็นกรรมกรอีกแล้ว
ให้ใช่ให้ช่วยใส่ topper หน่อยนี่ วิธีการคืออันนี้ถ่ายมาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ เรียวๆ
หน้ากูมืดนะ
อ่ะ
มึงไม่ต้องยกสิล่ะ
ช่วยกัน มันคือเจ้าสิ่งนี้ค่ะเรียกว่า topper บางคนอาจจะรู้จักแล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่ามันมีเดี๋ยวเราจะเอา topper ตัวนี้ วางทับ ลงไปกับที่นอนเก่าซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลย
อืม โอ้ตาย น่ะ
เนี่ย เนี่ยคือแบบว่าที่นอนโบราณนะหรือขึ้นเหลืองขึ้นอะไรหมดแล้วเนี่ย พอโบมาศึกษาเรื่อง topper จริงๆอะ topper มันมีราคาตั้งแต่หลักร้อยนะจนไปถึงหลักเกือบหมื่นอะซึ่งฉันใช้มาแบบหลากหลายแบบตั้งแต่หลักร้อยหลักพันต้นๆหลักหลายหลายพันจนเกือบหมื่นอะต้องบอกว่าหลังจากที่โบอะลองใช้มาหลากหลายยี่ห้อวันนี้ถ้าจะให้เลือกแนะนำนะก็ขอเลือกเป็นยี่ห้อบ้านมิลินอันนี้มาแนะนำก่อนแบรนด์เนี้ยจริงๆอ่ะเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วใน
อืม อืม
Shopee รีวิวเยอะมากไปเปิดดูได้แล้วก็ใน
อืม
Twitter แล้วก็แบบพวกในกลุ่มแต่งห้องแต่ว่าสำหรับในส่วนตัวโบเองจุดที่โบคิดว่าอยากจะมาแนะนำแบรนด์นี้ในวันนี้ก็คือว่า ข้อแรกเลยเนี่ยราคามันจับต้องได้ราคามันคือแบบพันกว่าบาท
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับคุณภาพที่ได้อันนี้จากประสบการณ์ที่ใช้มานะ
อืม
ปกติฉันเคยซื้อ topper แบบพันกว่าบาทอะ มันจะไม่ได้ความหนาแบบแบบหนาแบบนี้เว้ย
อืม
มันมีบางอันอะมันจะบางเกือบเกือบจะเหมือนผ้าห่มอะแต่อันเนี้ยมันมีความหนาหนาแบบ ตอนแรกที่โบได้รับสินค้าโบเห็นแล้วโบก็ยังแบบตกใจวิทำไมมันหนามันใหญ่ขนาดนี้ซึ่งที่มันหนาขนาดนี้ก็เพราะว่าเขาอะใส่ใยข้างในอะให้เยอะ
อืม
มันถึงได้หนาแล้วแบบมันไม่ใช่หนาแบบยุบยุบนะ
ม
คือมันหนาแบบมันมีความแน่นนะเห็นปะ
อืม
เออแล้วก็การตัดเย็บการเย็บของเขาเนี่ยมันมีความเนียบถ้าเทียบกับราคาเท่านี้มันถือว่าเนียบมากเลยดูขอบดิเขาเย็บเนียบมากแล้วก็คือขอบเนี่ยมันไม่มีความแบบเหี่ยวเหี่ยวย้วยๆอะเห็นไหมมันตึงแน่นสวยเลยแหละ
อืม จริง
อ่ะ อ่ะหมอนแม่จะได้นั่งสบายๆ
อืม
แล้วก็ข้อสองเนี่ยเขามีป้ายไอ้นี่เว้ยมันเป็นป้าย โอ อี เค โอ Tech Standard ร้อย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นมาตรฐานด้านสิ่งทอจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็สามเนี่ยรีวิวใน Shopee อ่ะเยอะมากเกือบหมื่นรีวิวอ่ะดูดิ สี่จุดแปด
อืม
ดาวแล้วก็คนซื้อขายไปแล้ว
อืม
สองหมื่น กว่าชิ้นรีวิวดีรีวิวเยอะมากแล้วก็ข้อสุดท้ายที่อยากจะแนะนำเพราะว่าลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันโอเคกับราคานี้มากๆซึ่งคุณแม่ก็ลองใช้แล้วแนะนำให้คุณแม่ไปลองใช้แล้วไหนคุณแม่เล่าซิว่ารู้สึกไง
ใช่ ถูกต้อง มันมีอยู่หลายแบบนะฉันได้ลองอันที่มันแบบนุ่ม
เออ
มันจะไม่เป็นตารางอย่างนี้นะมันจะเป็นผืนเดียวเลย
เออ เออ
อันเดียวนุ่มจริงๆเดินเหินโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยบนที่นอนอ่ะก็ค่อนข้างโอเคเพราะมันนุ่ม
ยกอะไร
โยกย้ายก็คือแบบเวลาเราเดินไปหยิบของนั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างงี้ไง
อ๋ออ๋อ อ๋อ โอเคค่ะแม่เธอปูไปมันเหมือนได้เตียงใหม่มา
ดี มันนุ่มกว่าเดิม การสัมผัสเวลานอนเตียงที่ไม่มี topper กับที่มี
อืม
topper มันคนละ feel
คือต้องบอกว่าถ้าคนที่มีเตียงเก่าแล้วเตียงเก่ามีปัญหาที่มันเหมือนจะพังๆแล้วอะ
อยู่แล้วอ่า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 
คือปูไปแล้วอะมันจะเหมือนเป็นเตียงใหม่อันนี้คือความรู้สึกของโบแต่อันนี้คือเตียงเดิมเขาดีอยู่แล้วแต่ว่าเขาอยากได้แบบนุ่มกว่านี้อยากให้ได้แบบนุ่มแบบ
อืม ใช่ ถูกต้อง
feel โรงแรมเลยเขาก็เลยเลือกไปปูเพื่อที่จะให้มันแบบมันนุ่มกว่าเดิมเอาล่ะจริงๆอ่ะมันมีสามรุ่นเดี๋ยววันนี้โบเตรียมมาทุกรุ่นเพื่อการรีวิวอย่างละเอียดของบ้านโบวี่ของเราไปดูรุ่นรุ่นแบบบางเบาสุดแบบของเธอรุ่นนุ่ม
ถูก นุ่ม รุ่นแบบนุ่มใช่แบบ
อันเนี้ย จะเป็นรุ่นนุ่มหนาสี่นิ้วขนาดสามฟุต
ใช่ ใช่มันนุ่มจริง
<laughs> เนี่ยรุ่นรุ่นนุ่มอ่ะผิวตรงกลางเขาจะเรียบหมดเลยจะมีแค่ตรงกรอบใช่คือรุ่นนุ่มอ่ะใยอ่ะมันจะมีเยอะแต่ไม่เยอะเท่ารุ่นอื่น
ๆมีแค่กรอบ
เออ
เอาจริงๆเธอเธอรู้ไหมว่าเวลาที่แบบเรามีบ้านหลายห้องอ่ะเราไม่ต้องซื้อเตียงมาทุกห้องก็ได้นะ เราแค่ซื้อ
อืม
topper แบบเนี้ยแล้วให้แขกนอนก็ได้
อ๋อเออใช่
จริง
จริงๆเราลองไหมไซส์สามฟุตอย่างเงี้ยเราสามารถซื้อเก็บในตู้ได้เผื่อเวลามีแขกมานอนเราไม่มีเตียงใช่ปะ
ๆได้อยู่เนี่ย
อ่า ได้เลย
ได้เลยใช่
ได้เลยถ้าเราไปนอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะแบกไปมันก็นอนสบายเลยแหละเวลาเราไปแคมป์ไปเต็นท์ไปปิกนิกเออ
มันจะมีคอกลูกเธอเห็นไหม
คอกเด็กคอกเด็ก
เออคอกเด็กอ่ะคอกเด็กอ่ะอะไรเงี้ยที่เขามีเตียงกั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เอาอันเนี้ยไปปูนอนก็ได้
อืม อืม อันนี้คือรุ่นแรกรุ่นนุ่มหนาสี่นิ้วเดี๋ยวเราไปดูรุ่นแน่นกัน อันนี้ก็คือ รุ่นที่เรานอนเมื่อกี้นี้แหละ อันเนี้ยคือรุ่นแน่น
ใช่
ก็คือความหนาเท่ากันกับรุ่นนุ่มคือสี่นิ้วเหมือนกัน
สี่นิ้ว
แต่เขาเพิ่มใยเข้าไปให้มันแน่นขึ้น แล้วเขามีการเย็บเป็นตาราง รู้ป่าวว่าเย็บเพื่ออะไร
เพราะอะไร
การเย็บเป็นตารางเพื่อล็อกใยอะให้มันให้มันอยู่กับที่
ให้มันแน่น
เพื่อให้มันแน่น เพื่อเวลานอนไปแล้วใยมันไม่แบบฟึบไปที่อื่นอย่างเงี้ย มันจะได้แน่น
อืม
เนี่ยเดี๋ยวลองนั่งให้ดู ความแน่นของมันเวลานั่งนะ
อืม
อ่ะ เนี่ยมันก็จะแน่นประมาณนี้ เวลาแต่นอนไปรู้สึกเลยว่าแน่นกว่า เอ
ใช่
อ หมดสภาพ
เออมันแน่นเออมันแน่นกว่าเนาะ
มันแน่นกว่า คือจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ชอบนุ่มมากอ่ะ แบบผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย กลัวจะปวดหลัง ก็ ก็เอารุ่น รุ่นแน่นก็ได้ใช่ใช่
รุนแน่น
อันนี้คือรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นสุดท้าย อ่ะ อันนี้คือรุ่นสุดท้ายรุ่นท็อปสุด อันเนี้ยเป็นรุ่นนุ่มแน่น
อืม
ก็คือได้ทั้งนุ่ม ได้ทั้งแน่น ความหนาของเขาจะหนากว่าเพื่อนเลย คือหนาห้านิ้วด้วยดิ เนี่ยคือโคตรหนา
อืม
แล้วก็การเย็บของเขาอ่ะ ก็จะไม่เหมือนอันอื่น ก็คือเขาจะเย็บเป็นจุดๆแบบนี้ เขาเย็บเพื่อยึดยึดตัวใหญ่เอาไว้แล้วก็มันจะได้ทั้งนุ่มทั้งแน่น
อืม
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ลองลองนั่งให้ดูแบบขอบข้างก่อนนะ นั่งไปแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ อืม
ก็มีความนุ่มด้วยแล้วก็แน่นด้วย
อืม ใช่
โอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยก็คนละท่าไง
อื ม เฮ้ยแกแบรนด์มิลินน่ะเขามีหมอนด้วย
เออ
เป็นหมอนโรงแรมห้าดาวเคยได้ยินไหมแต่ว่าเนี้ยเป็นหมอนโรงแรมห้าดาวในราคาหลักร้อย หมอนอันนี้เลย แกะให้ดู คือมิลินน่ะเขาเป็นโรงงาน แล้วเขาก็ผลิตส่งให้กับโรงแรมห้าดาวดังๆหลายที่มาก รวมแล้วกว่าสิบ สิบกว่าที่ ก็ไปไป search ดูเอาก็ได้ จริงๆใน Shopee เขาก็เขียนไว้ว่าเขาส่งให้ที่ไหนบ้างนะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทถึงเก้าร้อยกว่าบาท
ทำไมมันถูกขนาดนั้นล่ะ
เออ ก็เขาเป็นโรงงานผลิตไง หมอนโรงแรมห้าดาวเนี่ย มันคือหมอนขนห่านเทียม ฉันเป็นคนที่ชอบหมอนมากๆเช่นกันฉันลองมาแล้วหมอนทุกรูปแบบ
อืม
แล้วก็หมอนขนห่านจริง หรือขนเป็ดจริงอ่ะ เป็นหมอนที่ฉันอ่ะชอบ แต่ว่าราคา มันอยู่ที่ประมาณแบบหลักแบบหลายๆพันยันหลักหมื่นอะหมอนขนห่านจริงอ่ะ ข้อดีของมันคือว่ามันจะนุ่มฟู แล้วก็เวลาเรากดลงไปอ่ะ มันจะคืนตัวเว้ย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหมอนขนห่านเทียม ซึ่งซึ่งข้างในอ่ะมันทำจากแบบ microgel แต่ว่าอันเนี้ยเขาใช้เป็นแบบพรีเมียมนะ
อืม
พรีเมียม microgel ความใกล้เคียงกันกับขนห่านจริงนะ เนี่ยเธอลองกดลงไป มันจะยุบลงไปนิดนึงแล้วมันคืนตัวเธอเห็นไหมเธอนี่เธอกดกดกดลงไปแน่นๆแล้วค้างนี่เห็นปะมันจะค่อยๆคืนตัว
มันก็คืนตัวเออ
ซึ่งอันเนี้ยมันใกล้เคียงกับขนห่านจริงเลย ยิ่งตบยิ่งฟูคล้ายๆกับขนห่านจริง เออเนี่ยแล้วก็ใยข้างในอ่ะมันจะไม่จับตัวเป็นก้อน เธอเคยใช้หมอนที่ใช้ไปนานๆแล้วสัมผัสได้เลยปะว่าข้างในมันเป็นมันเป็นก้อนๆเป็นกำๆอยู่แยกๆอ่ะแต่อันเนี้ยมันจะกระจายตัวอย่างเงี้ยมันจะไม่จับตัวเป็นก้อน
อืมอืมอืม
ไม่ได้เท่าขนห่านจริง แต่ใกล้เคียงแล้วราคาราคาแบบห้าร้อยกว่าบาทอะแก
อืม
ซึ่งแบบว่าในขณะที่หมอนขนห่านจริงราคามันก็สูงมาก
อืม
ซึ่งฉันก็เลยมองว่ามันเป็นการแบบทดแทนที่ดีมากอ่ะเดี๋ยวเราลองนอน อืม คือ feeling มันอะใกล้เคียงกับขนห่านจริงเลย
แต่ฉันว่ามันแบบมีความใกล้เคียงกับหมอนในห้างอ่ะในห้างแบบหลายๆพันอ่ะเธอ
เออ เออเออใช่ใช่
นะ
ใช่ได้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยอัน่เนี้ยคือราคามันห้าร้อยกว่าบาทจนถึงเก้าร้อยกว่าบาทมันต่างกันตรงที่ว่ามันมีความหนาหลากหลายแบบอันเนี้ยมันหนาพันสองพันสองร้อยกรัมแล้วมันแล้วมันก็จะมีแบบที่แบนกว่านี้สำหรับคนที่ชอบหมอนเตี้ยหนึ่งพันกรัมแล้วก็มันจะมีแบบแบบโคตรสูงกว่านี้หนึ่งพันหกร้อยกรัม
ได้อยู อืม อืม อืม
เออก็คือแล้วแต่ว่าใครชอบหมอนเตี้ยกลางสูงแล้วราคามันก็จะแพงขึ้นไปตามลำดับแล้วก็ที่สำคัญคือมันต้องไปหาซื้อช่วงเซลล์อ่ะยิ่งโดนแบบถ้าได้แบบ
อืม
flash sale หรือพวกแบบเก้าเดือนเก้า แปดเดือนแปดอะไรพวกเนี้ยมันมันก็คือจะลดเยอะก็คงได้ราคาประมาณนั้นอ่ะห้าร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือต้องบอกว่าขนห่านเทียมเนี่ยก็คือตอบโจทย์กับคนที่แพ้ขนห่านจริงด้วยเพราะว่า
อื ม
บางทีอ่ะบางคนอ่ะใช้ขนห่านจริงอ่ะแล้วก็แพ้แล้วก็ไม่ชอบกลิ่นซึ่งอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นหมอนกันไรฝุ่นด้วยแล้วก็ตัวผ้าที่ใช้หุ้มเนี่ยก็คือเป็นแบบ
อืม
cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบ
อืม
งานก็
เนียบนะ
โอเคเลยคือถ้าเทียบกับราคามันก็คือถือว่าแบบคุ้มค่าเลยแหละเออเออแล้วหมอนน่ะเขาก็มีไอ้โลโก้นี่เหมือนกัน
อืม
โอ อี เค โอ Tex ที่บอกว่าเป็นมาตรฐานสวิตเซอร์แลนด์ด้วยความที่เป็นขนห่านเทียมเนี่ยสามารถลงซักเครื่องได้ด้วยคือถ้าเป็นขนห่านจริงอ่ะเธอจะไม่มีสิทธิ์ซักเครื่องนะจ๊ะถ้าเธอซักเครื่องมันจะพังเธอต้องไปตากแดดเท่านั้นหรือไม่ก็ส่งซักแห้งคืออันเนี้ยลงซักเครื่องได้แต่ว่าต้องใช้เป็นโหมดถนอมผ้าแล้วก็ต้องใช้น้ำเย็นอย่าใช้น้ำร้อนคือที่พูดมาทั้งหมดอ่ะไม่ได้จะบอกว่าขนห่านจริงไม่ดีนะดีตัวโบเองโบก็ชอบขนห่านจริงมันเหมาะสำหรับคนที่มีความชอบจริงๆแล้วก็มี
อืม อืม อืม
budget ที่จะซื้อได้อ่ะคือถ้าเอาเป็นว่าเราเอาแบบใกล้เคียงแล้วก็ประหยัดเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นทางเลือกที่ถือว่าแบบดีมากเข้าถึงทุกคนได้ทุกคนเอื้อมถึงอ่ะแล้วอายุการใช้งานเนี่ยมันก็ใช้ได้แบบเขาบอกว่าห้าปีขึ้นไป
อ
เออื
ม
คือจริงๆอ่ะมันมีรุ่นที่ดีกว่ารุ่นนี้ด้วยอันเนี้ยขอบมันเป็นสีเทาใช่ไหมมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นขอบทองเป็นรุ่นที่ทางโรงงานเนี้ยเขาผลิตให้กับโรงแรมชื่อดังในจังหวัดภูเก็ตที่ขึ้นต้นด้วยอักษรย่อตัว
อืม
S
สอสลาได้ไหม
สอสลาก็ได้
เออศาสลาได้ไหม
ทุกคนต้องรู้จัก ทุกคนต้องรู้จักโรงแรมนี้เป็นโรงแรมดังที่ดาราไปพักเพียบ แล้วก็ดังแล้วก็ไฮโซ แล้วก็แพงมากๆ วัสดุอะไรเหมือนกันหมดนะ เป็นผ้า cotton ร้อยเหมือนกัน ข้างในเป็นใยพรีเมียม microgel เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเหมือนคัดเกรดแบบใยมากเป็นแบบคัดเกรดใยมาเป็นพิเศษ แล้วก็ใส่ใยที่มากขึ้น
ฉันจะบอกว่าฉันนอน
ราคาแพง
ฉันได้ลองนอนแล้ว
หมั่นไส้
เพราะว่าทางคุณลูกค้าผู้ใจดีเขาส่งมาให้ดิฉัน
เธอไปขอฟรีเขาแล้วสิ แต่ละราคาก็ประมาณนี้แหละไม่ไม่ไม่เกินเก้าร้อยจบสำหรับการรีวิววันนี้แต่เพียงเท่านี้เรารีวิวละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แต่ว่าแต่ว่าทั้ง ถูกต้องเหนื่อยด้วยเอาละค่ะวันนี้ก็จบแล้วฝาก
เออ เหนื่อยด้วย
กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วย
หรือว่าใครที่ยังโสดแล้วก็สนใจแม่เอ็มเนี่ยสามารถติดต่อได้โบจะขึ้น contact ไว้ให้ข้างล่างนี้เลย อันนี้เป็น request ของนางเลยว่านางอยากโปรโมตตัวเองว่านางโสด
จริงๆมีคนชอบถามฉันว่าฉันเป็นแม่หรือพ่อ
แล้วเธอเป็นอะไร
ฉันเป็นแม่แต่ลุกพ่อ
มันเป็นลับ โอเคนะ คนติดต่อมาขอลุกเท่านั้น ขอลุกแท้เท่านั้น โอเคนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย